สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายพลินครับ รายการรวยทั่วไทยสัญจรนะครับกับปุ๋ยบัวทิพย์ขณะนี้เรามาอัดรายการกันสดๆ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาดูว่าทำไมบริษัทนี้กระแสแรงสุดๆชั่วโมงนี้เป็นเพราะอะไรกันแน่ แล้วก็มีผู้คนขึ้นมหาชนเข้ามาร่วมงานเต็มไปหมดเลย แต่ที่แน่ๆผมกำลังจะพูดถึงผู้นำอีกสองท่านนะครับของบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์ นั่นก็คือคุณชื่นคงสุขและก็อีกท่านหนึ่งครับคุณประสิทธิ์ จงอักษรนะครับมาดูว่าทั้งสองท่านนี้ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์ ดีขึ้นหรือแย่ลงไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เริ่มต้นจากคุณชื่นก่อนแล้วกันนะเป็นไงรู้จักปุ๋ยบัวทิพย์นานหรือยัง
ก็เมื่อ ประมาณห้าปีกว่าๆห้า
ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่าๆครับมีเพื่อนอยู่แถว อำเภอกันตังครับจังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง
ครับผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์มอเตอร์ไซค์เมื่อก่อนผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็
ที่ไม่ถามนิดนึงไอ้ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วมันใช้ปุ๋ยมันมันมันจะไปใช้ได้ไง
ครับผม อ๋อผมมีสวนยางอยู่ด้วยครับผม
เอามีสวนยางเพื่อนที่เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับผม ครับ
เขาแนะนำมาให้รู้จักปุ๋ยบัวทิพย์
ครับผม
เพราะว่าเรานี่มีสวนยางอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เท่าไหร่หมื่นไร่ได้ไหม
<laughs> ไม่ไม่มากครับประมาณสิบสิบกว่าไร่เองครับ
สิบกว่าไร่ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็
ปลูกมานานเนี่ย
ปลูกก็อ่ากรีดได้กรีดแล้วครับตอนนี้ก็
กี่ละ
นานนานจะได้ก่อนจะรู้จักปุ๋ยบัวทิพย์ก็ปลูกมาประมาณหกปีครับ
หกปีก็ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไป
หกปี ครับผมใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปครับ
แล้วเป็นไงใช้เคมีทั่วไปดีไหม
ก็ อ่าถ้าเปรียบเทียบปุ๋ยบัวทิพย์ปุ๋ยบัวทิพย์ดีกว่าเยอะมากครับผมราคา
มันดีดีกว่าตรงไหน
อ่าดีกว่าก็หนึ่งคุณภาพสองราคา
ครับ
สาม ก็มีผลตอบแทนคืนกคืนคืนสู่เกษตรกรครับผม
ครับก็คือปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยคุณภาพดี
ครับผม
ราคาถูกกว่าหรือไง
ครับผมถูกกว่าครับผม
ถูกกว่าปุ๋ยเคมีเหรอ
ครับผมถูกกว่าครับ
พูดไปเล่นไหมแน่
ไม่ไม่ไม่เล่นครับ
แล้วถูกกว่าดีกว่าจะมีเหรอ
ดีดีกว่าครับถูกกว่าดีกว่า
ถูกกว่าดีกว่าเพราะปุ๋ยบัวทิพย์เป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์
ครับผม ครับผม
อืมแล้วไปใช้แล้วเพิ่มน้ำยางไหม
ก็ จะเล่าให้ฟัง
เออเล่าให้ฟังนิดนึง
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับก็เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปก็
ครับ อืม
อ่าผมผมเริ่มเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนเปิดกรีดนะครับ
ครับ
ปุ๋ยเคมีทั่วไปผมก็ใช้ก่อนปุ๋ยบัวทิพย์ก็
ฮะ
ผลผลิตที่ได้ก็คือน้ำยางน้ำยางพาราครับน้ำยางจะใสกว่าปุ๋ย ปุ๋ยชาบัวทิพย์ครับผม
บัวทิพย์
ก็คือน้ำยางจะ ใสๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่เข้มข้น
ใสๆ ไม่เข้มข้น
แล้วก็ดินในสวนก็ไม่ค่อยมีไส้เดือน
เออเอาใช้บัวทิพย์แสดงว่ามีไส้เดือน
และ ครับผม
ไปซื้อมาจากที่อื่นแล้วมาปล่อยเปล่าแล้วมาฟอร์มเปล่า
ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
เกิดจากธรรมชาติ
คือเกิดจากปุ๋ยบัวทิพย์นะครับไปปรับสภาพดินแล้วก็
ครับ ปรับสภาพดินให้มันร่วนซุย
ครับผมปรับสภาพสภาพดินให้เป็นกลางแล้วก็
เขาเรียกว่าลดสารเคมี
ครับผม
เออแล้วเป็นไงน้ำยาง
น้ำยางที่
สีสีเป็นไงสี
น้ำยางสีที่ที่ได้จากการใส่ปุ๋ยบัวทิพย์ก็เข้มข้นสีเหลือง แล้วก็เปลือกยางก็นิ่มกว่ากว่าเดิมที่ที่ใส่ปุ๋ยเคมีครับผม
กรีดง่ายเหรอ
กรีดได้ครับผม
เออมีความสุขไหม
กรีดได้ มีความสุขมากครับเพราะว่า
ใช้ใช้ต่อเนื่องมาเลย
ตั้งแต่รู้จักปุ๋ยบัวทิพย์ตัวนี้มาก็ไม่เคย
ไม่เคยเปลี่ยน
อ่านไปใช้ปุ๋ยเคมีตัวอื่นเลยครับใช้แต่เฉพาะปุ๋ยบัวทิพย์มาตลอด
จริงหรือเปล่าเนี่ยหลอกหลอกกันหรือเปล่าเนี่ยหลอกให้ดีใจหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับผม ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อหมายถึงว่าใช้ดีแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายซะเลยดีกว่า
บัวใบ ครับผม
เพราะว่ามันมีเงินผลตอบแทนดีต่างหาก
ครับผม
อืม
ก็เริ่มต้นก็จากซื้อใช้เกซื้อใช้ไม่ไม่ได้คิดที่จะมาทำธุรกิจหรือว่ามาจำหน่ายปุ๋ยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ก็ซื้อใช้ก็เห็นว่าใช้ดีมีคุณภาพ
เออ
ก็มีญาติพี่น้องที่มีสวนเยอะแล้วก็ได้แนะนำให้เขาใช้ใช้ด้วยเราก็ซื้อมาใส่เองด้วย
แนะนำให้เขาใช้ไป เออ ครับ
ครับผมจาก ครั้งแรกๆผมผมสั่งมาแค่เจ็ดตันเองเอาเอามาเอามาเอามาขาย
เจ็ดตันเออ ครับ
ครับเจ็ดวันผมขายเกลี้ยงเลยครับเจ็ดตัน
เจ็ดวันเองเหรอ
ทีนี้ ครับผมเจ็ดวันผมขายเกลี้ยง
โอ้แสดงว่าของดีจริงเหรอ
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็สั่งมาเป็นการรถตลอดเลยครับผมทีละสิบห้าตันสิบห้าตัน
เออ ครับ ครับเดี๋ยวให้ไปทางคุณเปียกหรือคุณประสิทธิ์นิดนึงนะ
ครับผม
ครับ
รู้จักปุ๋ยบัวทิพย์นี่เพราะอะไรฮะ
อ่า เพราะมีอ่าเพื่อนมาแนะนำครับคุณทัศทัศพลถาวรเดชาครับมาแนะนำผมนะครับอ่า
อืม ครับเขาเขาแนะนำว่าไง
ทีนี้ก็ ก็คุณเปียกลองเอาอ่าบัวทิพย์ไปใช้ดูบ้างสิอ่าสิครับ
เอาไปใช้กับอะไรตอนตอนแรกปลูก
ปาล์มฮะปาล์มปาล์ม
ปาล์ม
ครับมาใช้กับปาล์มใช่นะครับอ่า
สวนปาล์ม ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไร
อ่าใช้สุราษฎร์นะครับอยู่อ่าครับตำบลคลองน้อยนะครับ
สุราษฎร์ ครับ
อ่าทีนี้ก็แกก็อ่าให้ผมมามาใช้นะครับ
เออ
ผมก็บอกว่าอ่ะเราซื้อเราถือว่าเออเขาก็เพื่อนเราก็เพื่อนแล้วแกก็เคยแนะนำ
คงไม่มาหลอกกันหรอกนะใช่ไหมเออ
ใช่ถูกต้องครับใช่ซื้อด้วยความเกรงใจ
ครับ
อ่าซื้อด้วยความเกรงใจทีนี้อ่าผมเองก็เคยเคยฝึกเครื่องพารามอเตอร์นะครับฝึกกีฬาร่มบินนะครับให้กับพี่พลทีนี้แกก็เอาปุ๋ยมาแนะนำผมผมก็ตัดสินใจใช้หนึ่งปีเต็มนะครับ
ครับ ครับ เออ แล้วมันได้ผลไหมล่ะ
ได้ผลครับ
เป็นไงเป็นไงปาล์มเป็นไง
สภาพลูกนะครับลูกตึงดีนะครับลูกตึงใบอ่านะครับใบเขียวดีอะไรดีนะครับแกก็เข้ามาเยี่ยนอยู่เรื่อยถามว่าพี่เปียกถ้าใช้ดีแบบนี้พี่เปียกหันหันขายหันทำตลาดไหม
เออ ครับ เออ
ผมบอกอาหารนะครับก็สรุปแล้วผมเองก็มานอนคิดอยู่หลายคืนว่าการทำตลาดนี่คือหนึ่งต้องใช้เงินทุนใช่ไหมครับแต่ว่าเงินทุนประมาณเท่าเท่าไหร่แกบอกว่าประมาณแสนกว่าบาทนะครับผมก็นอนคิดอยู่หลายคืน
ครับ เออ ครับ เออเออ คิดเป็นตันขายเป็นตัน
ใช่ใช่ใช่นะครับก็ตัดสินใจผมไปกู้เงินธกสมานะครับ
เออ ครับ
สองแสนบาทนะครับ
แสดงว่ามั่นใจว่าปุ๋ยมันดีจริงแล้วถึงกล้ากล้าไปกู้เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องครับอ่าเราคือคือหนึ่งปีเต็มแล้วผมผมที่ใช้อยู่นะครับอ่าก็ตัดสินใจก็กู้มาก็ผมขายคันแรกนะครับที่ขายไปก็ผมก็เปิดตัวที่บ้านบ้างอะไรบ้างเพื่อนสมาชิกก็เข้ามาที่บ้านก็หลายๆหลายๆคนก็เข้ามา
เออ ฮะ ครับ ครับ เออ ครับ เออเออ
ก็ผมขายในหนึ่งเดือนแรกก็หมดนะครับหมด
ครับ
ทีนี้
ฮะ
แข่งการตลาดยังไงยังไงนี่ผมก็ยังยังยังไม่รู้เรื่องนะครับพูดตรงๆคือใช้ของคุณภาพโอเคผ่าน
เออเออ ครับ
นะครับอ่าพอทำไปมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะอ่าอ่าคนก็เข้ามาซื้อนะครับคนก็เข้ามาซื้อเรื่อยแล้วก็คนก็ตอบบอกต่อๆกันมาแล้วว่าเออปุ๋ยอ่าของพี่เปียกเนี่ยใช้ได้นะ
อืม ครับ ดีจริงๆ
ดีจริงๆนะครับ
มันเพิ่มผลผลิตแล้วก็ปรับสภาพดินอีก
ใช่ ถูกต้องครับอ่าครับ
เออแล้วในที่สุดที่บอกเอาไปใช้กับสวนอะไร
มะนาวนะครับครับ
มะนาวเป็นไงเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ยมะนาวนี่ผมก็ถ้าถามว่าเคยใช้ปุ๋ยเคมีตัวอื่นไหมเคยนะครับ
เออ
แต่ทีนี้มันมีข้อดีว่าช่วงก่อนที่ผมปลูกมะนาวอยู่ประมาณได้หนึ่งปีเต็มน้ำท่วมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับท่วมมิดหมดเลยสิบวันแช่สิบวันนะครับ
ครับ เออ
สรุปแล้วแช่สิบวันเนี่ยพอน้ำแห้งอะไรแล้วปุ๊บ ผมนึกว่าตายหมดแล้วนะ
เออ
นะครับ สรุปแล้วก็คือรอด
ฟื้น
ฟื้นไม่มีคือคือจริงๆอะตายที่ต้นมันไม่สมบูรณ์จริงๆนะครับที่ตายสิบห้าต้น
ครับ เออ
มะนาวทั้งหมดเนี่ยมันสองร้อยยี่สิบต้นนะครับอ่าก็ตายไปสิบห้าต้นก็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 ถือว่าตายไปส่วนหนึ่งนะครับอ่า
เออเออ ครับ แล้วออกลูกดกไหม
แต่ โอ้โหดกมากอะ
ใช้ใช้บัวทิพย์เนี่ย
ครับออกตลอดไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอะไรตัวอื่นคือใช้เติมตลอดนะครับ
กี่ ต้นหนึ่งกี่ลูกฮะสิบลูกได้ไหม
โอ้โห มันต้นหลายร้อยครับหลายร้อยลูกครับต้นหลายร้อยลูกครับ
ต้นหนึ่งเนี่ยนะ เออแสดงว่าออกบ่อยมากเลย
ออกตลอดครับ
ออกตลอด
ถูกต้องครับ
เวลาหน้าแล้งอะปกติไม่ค่อยออกลูกนะ
โอ้โหของผมเต็มเต็มต้นเลยครับตอนนี้
ยิ้มเลย เดินผ่านต้นต้นมะนาวโหยิ้มใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออแล้วมีความสุข
อ่าดก ใช่ใช่ครับ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลานิดหน่อยอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่ดูรายการนิดหนึ่งฮะ
ครับ ก็ ท่านที่ดูรายการอยู่นะครับผม อยากแนะนำให้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยปุ๋ยบัวทิพย์เป็นปุ๋ยที่ดีจริงๆนะครับผมเองก็ชาวสวนนะครับก็ใช้มาหลายยี่ห้อหลายนั่นนะครับผมก็ยอมรับปุ๋ยบัวทิพย์นะครับ
ถ้างั้นขอเบอร์โทรหน่อยฮะ
ครับเบอร์โทรของผมนะครับก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับหกเก้าเก้าเก้าสองสองเจ็ดนะครับ
ครับ
อ่า
คุณชื่นเป็นไงหลับหลับยังเนี่ย
ครับอ่าไม่ไม่รับครับ
อยากจะฝากเลยถึงท่านผู้ชมสักนิดเกี่ยวเรื่องยางอ่ะเป็นไง
ครับ ครับผมก็ผลผลผลิตที่ได้ผมมั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับว่า
การันตี
การันตีครับ
เออ
การันตีเลยแล้วก็อยากให้เกษตรกรท่านที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์นะครับให้ลองมาใช้ดู
ครับ
มาใช้ดูแล้วท่านจะได้เห็นถึงคุณภาพและก็ผลตอบแทนที่ทางบริษัทจะให้ทั้ง
อยู่ในแผนการตลาดอีก
ครับผม
เออ
จะมีเงินปันผลให้แล้วก็มีค่าบรรทุกอะไร
แค่เขาเรียกว่าแค่แนะนำคนมาใช้ปุ๋ย
ครับผม
หนึ่งตันหนึ่งตัน
ครับผม
ก็ได้แล้วแต่ซื้อมากกว่านั้นยิ่งได้มากอีก
ครับ ครับผมถูกต้องครับผม
ไม่ยากอะไร
อ่า
แค่
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรของผมครับศูนย์แปดสี่
อ่า ครับ
ศูนย์หกห้า สามสามสามเก้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับผม
ครับนี่คือเรื่องราวดีๆของผู้ที่ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์แล้วก็ทำเป็นอาชีพด้วยนะเพราะว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงเป็นอาชีพที่เสริมเติมเต็มทำให้คนไม่รวยรวยลูกเดียวฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับที่เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับผู้นำของบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนจะเป็นเรื่องอะไร พักครู่เดียวครับ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิแต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไงได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้างแค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้วจริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิแต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไงได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้างแค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้วจริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
กลับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายวลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมผู้คนถึงหลั่งไหลมาใช้ปุ๋ยบัวทิพย์กันมากเหลือเกิน พอใช้แล้วก็เกิดประโยชน์ ประสบความสำเร็จมีรายได้ หลายมิติหลายทางทำไมถึงเป็นแบบนั้น ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณกันนิกานะครับคนเดชแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ คุณพงษ์พัฒน์ วิริยะไทยนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำของบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์ มาดูว่าทั้งสองท่านมีทีเด็ดยังไง สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นจากคุณกันก่อนแล้วกันนะคุณกันนิกาเนี่ย
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์มาเนี่ยนานเรียงนะ
ปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอะค่ะ
สี่สิบเก้าก็เจ็ดแปดปี
ค่ะสี่สิบเก้าก็เจ็ดค่ะเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
โอ้โหนานมากน่าน่าจะเลิกใช้ไปได้แล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ เลิกได้ไงคะ ยิ่งใช้มันยิ่งดีค่ะ
เพราะ จริงหรือเปล่าคุณภาพมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ คือครั้งแรกเราเอาไปใช้กับ
กับอะไร
ยางยางยางค่ะ
มันเป็นยังไง
ยางเราปลูกในนาค่ะ เมื่อก่อนที่บ้านทำนา
ครับ
แล้วก็ทีนี้แถวบ้านเขาไม่ไม่ทำกันแล้วก็เลยเออเอาเอายางไปปลูกดู
ครับ
ทีนี้มีคนแนะนำให้ใช้ปุ๋ย ก็เลยเอา
ภาคภาคใต้เดี๋ยวขั้นรายการนิดนึงภาคใต้จังหวัดอะไรมาทำนาอยู่เนี่ย
อยู่จังหวัดกระบี่ค่ะ
กระบี่ปกติเขาส่วน
ค่ะ